ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่พระพิฆเนศ ปางประทับยืน เขาว่ากันว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
อือฮึ
อืมไปแล้วเข้าไปดูกันเด็กๆอืมเข้าทางไหนเข้าทางไหน
มีสิ่ง
เราพดอย่าง
คุณพ่อ
ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อนี่ชุดบูชาท่านพระพิฆเนศมาแล้วเนาะก็สามารถซื้อได้ตรงทางเข้าหน้าประตูเลยนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสามล็อกค่ะ ล็อกแรกเนาะก็จะขายเป็นคล้ายๆเหมือนแบบชุดธูปเทียนดอกไม้ค่ะอ่าแล้วก็ตรงกลางจะเป็นแบบชุดละหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ เป็นชุดขนาดย่อมเนาะและนี่คือชุดขนาดใหญ่นะคะสองร้อยค่ะ มีพวงมาลัยมีกระทงให้ แล้วก็มีสิ่งที่ท่านชื่นชอบเนาะเป็นน่าจะเป็นพวกผลไม้กับอ้อยอ่ะ
อ๋อ ในบูชา
อืมของหวานนิดๆหน่อยๆใช่นี่ไง
ชุดใหญ่ มะพร้าวมีมะพร้าวด้วยเนี่ย เออมะพร้าวอ้อยหนักมากไป
หนักมากหนักมาก ไปเดี๋ยวเราเข้าไป เคารพ ศรัทธาบูชาท่านกันดีกว่าค่ะ
ใช่
หนักมากพี่ชี้ลองถือไหม
หนักหนักไปคุณแม่
หนัก
เสด็จมาประทานพร
นะ
และ
นั่งสวดมนต์ขอพรกัน
ขอให้พระองค์ช่วยเปิดคลังสมบัติธนาคารสวรรค์เพื่อมอบความร่ำรวยโชคลาภแก้วแหวนเงินทองความสำเร็จและสติปัญญา
โยฮันถืออันนี้
พระเจ้า
เดี๋ยวเราจะเอาไปลอยให้โยฮัน
ข้า จากนั้นเราทุกคนมาขอพรพระพิฆเนศกันขณะนี้อยู่ที่ทางของพวงมาลัยไว้เหนือพระองค์
ลอย ชุดใหญ่นะคะพอเราพอเราไหว้ตรงพระประธานเสร็จใช่ปะคะเราก็จะไปตรงพระศิวะค่ะ
และขอพระปัจจุปัจจัยและตั้งใจ
น่าจะเอาน้ำมัน
กล่าวคำพูดวาจาขอพรและพระพุทธประสงค์
ไปเทเนาะกับเอากระทงไหนโยฮันชูกระทงให้พ่อหน่อย
ตามศาสนาของพระมหา
นี่เอากระทงเทียนไปลอยนะคะ
เอาเร็วหนักของเชียว
เขาชุดหนึ่งเขามีอันนึงเดี๋ยวเราให้ด้วยกันเนี่ย
ข้าพเจ้า
แม่ไม่แน่ใจว่าน้ำมันนี่อยู่ตรงที่จุดธูปหรือเปล่า
ขอเบิกแก้วแหวนเงินทอง ความร่ำรวย โชคลาภ ความสำเร และสติปัญญา จากคลังสมบัติ
มาเด็กๆมา
ธนาคารสวรรค์
พระองค์นี้ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ที่พระประเทศ
นี่พระศิวะ
นี่ไง
จิวะ
อืม
น้ำมันต้องให้ตรงเมื่อกี้จริงๆด้วย
ให้เป็นสวน
มองตรงนู้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับไป
ความเจริญ และทาน
เลยนะคะลูกได้ค่ะ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ป้ามาถ่ายด้วยเดี๋ยวจะไปเติมตรงนั้นนะคะ
ในโอกาสนี้
มาเอาโยฮันมาจุดก่อนอ้าว
ด้วยบุญส่วนกุศล
ทำบัวหัก
ที่ข้าพเจ้า
นั่น เดี๋ยวมันลอยไม่ได้นะลูก
ได้เคยสร้างไว้
ขอพรให้
และกำลังจะทำ
เกิดของเราคุณเด็ก
ครับใช้ไฟแช็กดีกว่า
ใช่ได้ขอพร
ให้เฮงเฮงรวยรวย
อ่ามา
ขอให้เฮงเฮงรวยรวย
มาอ่ะ พอแล้วลูกอย่าเล่นอย่าเล่นนั่นเป็นไฟ
ขอให้เฮงเฮงรวยรวย
มา มามาให้โยฮันวางโยฮัน
ด้วย สาธ
วางเลยขอุพรขอพรโยฮันขอว่าอะไร
สา ธุ
แต่ว่า
สาธุอนุโม
อันอันดูเด็กดีให้คุณแม่แบบ
ทามิ สวัสดี
หม่าม้า
แล้วคุณพ่อล่ะ
แต่อีโบด้วย
ให้ร้องอนุโมทนา
อ่า
อันนั้นเด็กเล่นดีนะ
จบ เมื่อสักครู่ที่เรากล่าวว่า
โอเค นั้นวางไว้นะ
สร้างแล้ว และเราสร้าง
เป็นคำอวยพรของเด็กน้อยที่น่ารักมากขอให้ทุกวันเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่
เก็บของเล่นแล้วนะ
โยฮันเก็บของเล่นเองนะ
เก็บของเล่นเองนะ
อ่าแล้วเดี๋ยว โยชิมากับป๊าป๊าไหมโยฮัน โยชิโยฮันโยชิโยฮันหนูเนี่ยถือว่าเป็นสารของพระพิฆเนศนะก็คือถ้าอยากจะคุยอะไรกับพระพิฆเนศอ่ะต้องกระซิบข้างข้างหนูรู้เปล่า
แล้วหนูจะไปบอกพระพิฆเนศให้
อืมใช่ถ้าหนูอยากได้อะไรตอนนี้หรือหนูอยากให้พรสมปรารถนาอะไรบอกบอกหนูเลยมา
อืม เอออยากเรียนเก่งก็ต้องบอกอืม
ชี้เข้าไป เอามือป้องไว้เอามือป้องไว้
ไม่ให้ใครได้ยินไม่ให้ใครได้ยินอ่าบอกหนูอย่างเดียว
ห้ามให้ใครได้ยิน ห้ามให้ใครได้ยินกระซิบกระซิบอยากได้อะไร
โอเค
อ่าตายโยฮันละตายโยฮันกระซิบบอกหนู
อ่าตาโยฮันเร็ว โยฮันกระซิบบอกหนูเร็ว
โยฮันอยากให้หนูรู้อะไรหรืออยากให้หนูได้อะไรมากระซิบเลยเอามือ
เออเร็ว นะบอกหนูเลย
แต่ได้หนูอันนั้นน่ะได้เย็นเด่นเด่น เฮ้ยโบแม่
ให้พ่อแม่ทำไม
เด่นเด่น
พ่อแม่ทำไมนะ พ่อแม่ทำอะไร
อยากให้เรียนเก่งๆ
อ่าโอเคเนี่ยเขากระซิบเห็นไหม
อืมน่ารักมาก หนูหนูรู้เรื่องแล้วนะหนูหนูไปบอกพระพิฆเนศด้วยนะรู้ไหม
โยชิ
อ่า โอชิหนูเขาหนูเขาเข้าใจแล้วเขาพยักหน้าเขาบอกเดี๋ยวเขาไปบอกพระพิฆเนศให้
ได้
โอเคโยชิอธิษฐานแล้วใช่ไหมครับโอเค
อ้าว อ่านั้น bye bye หนู bye bye หนูเด็กๆ bye bye หนู
ไปหนูด้วยขอบคุณหนูด้วยนะ
ขอบคุณหนู
ขอบคุณนะ
ขอบคุณหนูนะ
โยฮันพูดก่อนขอบคุณหนูนะ
ขอบคุณหนูเลยนะ
โยฮันพูด
กับยังอยู่จิ๊กจิ๊ก
<laughs>
<laughs> ไป ตอนนี้นะคะก็เคารพบูชาเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะจะเป็นเหมือนกับสระน้ำหรือเป็นแม่น้ำอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งตรงข้ามกันก่อนค่ะ
ตรงนั้นยังไม่ได้ไหว้เลยเนาะ
ตรงไหน
พระพระองค์นั้นอ่ะ
เราไหว้องค์ประธาน
ให้กับ